สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลูกเพาะรักนะคะ ช่องสำหรับ นักเพาะนักปลูกมือใหม่นะคะ เพื่อนๆที่สนใจหัดเลี้ยง การเพาะปลูกทุกประเภทนะคะ อย่างวันนี้นะคะพี่ก็มามีคลิปตัวอย่างเกี่ยวกับ ยิมโนมาให้ดูนะคะ ลักษณะหน้าตาของยิมโนก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เพื่อนๆหลายท่านก็ คงมี ติดบ้านกันไว้บ้างนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนมีนาคมนะคะ เป็นช่วงที่ ยิมโนของเราจะให้ดอกนะคะ ทีนี้เพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งหัดเลี้ยงนะคะ หรือว่าใครที่ซื้อมาเห็นน่ารักดีนะคะ เลี้ยงไว้ แล้วเห็นเพื่อนๆเขา ออกดอกกันนะคะ บ้านอื่นๆเขาออกดอกกัน แล้วบ้านเรายังไม่ออกก็เลยมีความสงสัยว่าจะทำยังไงให้ยิมโนออกดอก หรือว่าดูยังไงว่ายิมโนของเรา กำลังจะมีดอกหรือให้ดอกนะคะ วิธีการทำให้ยิมโนออกดอกนะคะ ไม่ใช่ว่าเราใส่ปุ๋ยปุ๊บเขาก็จะให้ดอกปั๊บนะคะ เขาก็จะให้ดอกตามฤดูกาลของเขานะคะ อย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูให้ดอกของยิมโน ก่อนที่จะถึงช่วงให้ดอก เราก็ต้องเลี้ยงดูเขาอย่างดีนะคะ ดินดี อากาศดี แดดดี น้ำดีนะคะ เหล่านี้ส่งผลหมดนะคะ เวลาเราเปลี่ยนกระถางยิมโนเราก็รองก้นด้วยปุ๋ย บำรุงต้น ปุ๋ยเร่งดอกใส่ไปเลยค่ะ พอถึงช่วงเวลาที่เขาให้ดอก เขาก็จะให้ตามฤดูกาลเองนะคะ ทีนี้มาดูยิมโนธรรมดาหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ ตุ่มน้ำเขาก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ บางคนที่ซื้อมาใหม่ เพิ่งเริ่มหัดเพาะยังไม่เคยให้ดอกก็จะ เป็นหน้าตาแบบนี้หนามแบบนี้นะคะ ทีนี้ ยิมโนของเรา จะให้ดอกหรือยังจะดูยังไงนะคะ มาดู ต้นนี้ อันนี้เป็นลูกผสมนะคะ ดูได้ ตามปกติก็คือตุ่มน้ำของเขาจะเป็นแบบนี้ มีหนาม แล้วก็มีปุยปุยเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ มีตุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้ ธรรมดาของเขานะคะ ทีนี้อยู่ดีๆก็เกิดปุยขาวๆใหญ่ๆขึ้นมา เห็นไหมคะ เกิดปุยขาวๆใหญ่ๆขึ้นมาตรงกลางแบบนี้ ถ้าน้องยิมโนของเราเกิดปุยใหญ่ๆขึ้นมาแบบนี้ ให้สงสัยไว้เลยว่าเขากำลังจะให้ดอกนะคะ นี่นะคะ นี่ กำลังจะให้ดอกสองดอก ต้นนี้เพิ่งจะเริ่ม แตกตาออกมานะคะ มาดูต้นอื่น ต้นด่างนี้ก็จะให้ดอกเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ นี่ เริ่มเป็นตุ่มๆขึ้นมา นี่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เลี้ยงมาสองปีแล้ว เป็นต้นที่เริ่มต้นเลี้ยงซื้อมายี่สิบบาทค่ะ ตอนแรกๆก็แห้งๆเลยค่ะ ซื้อมายี่สิบบาท เลี้ยงไปก็เริ่มโตเริ่มเขียวนะคะ เริ่มให้ สวยงามให้ชื่นใจนะคะ ตรงสันเริ่ม มีรอยด่างเห็นไหม นี่นะคะ ตุ่มน้ำปกติของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เขาจะให้ดอกแล้วเขาก็จะเริ่ม ฟูขึ้นมานะคะ ปุยๆเขาจะเริ่มฟูขึ้นมาเนี่ยค่ะ อันนี้จะให้ดอกหมดเลยนะคะ แต่บางตุ่มอาจจะเป็น หน่อนะคะ อย่างนี้ อย่างตรงนี้ อันเนี้ย แตกออกมาอย่างเงี้ยนานเป็นประมาณห้าหกเดือนแล้วนะคะ ยังไม่โตเลย น่าจะเป็นหน่อมากกว่านะคะ นี่ นี่ก็เป็นเป็นวิธีการดูว่ายิมโนของเราจะให้ดอกยังไงนะคะ นี่ อันนี้ก็เริ่มเป็นตุ่ม เป็น ดอก เป็นก้าน ตุ่มขึ้นมาตัว ดอกนี้กำลังจะบานนะคะ นี่ก็กำลังจะโผล่ขึ้นมา ไหน นี่ อย่างต้นเนี้ยมีภูแทรกขึ้นมาเห็นไหมคะ เป็นไม้ที่ซื้อมาแบบสามต้นร้อยนะคะ ไม่ได้ซื้อมาแพงเลย ถ้าเราเลี้ยงดูเขาดีๆอ่ะ โตมาเขาก็จะ แสดงความแตกต่างความสวยงามให้เราเห็นนะคะ บางคนบอกว่า ออกไปลงทุนซื้อ ต้นด่างแพงๆมาเลี้ยงเลี้ยงไม่เป็นพอไม่เป็นก็ น้องก็ตายไปก็เสียดายกันนะคะ ลองหัดเริ่มเลี้ยงจากต้นธรรมดาแบบนี้นะคะ สามต้นร้อย พอเขาโตขึ้นมานี่นะคะ ความเป็นเอกลักษณ์ความแตกต่างของเขาก็เริ่มแสดงให้เห็นนะคะ อย่างต้นนี้ก็เป็น สีชมพู นี่นะคะ ดอกกำลัง เกือบจะบานละ จะทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันให้เขาบานเต็มที่แล้วถึงจะผสมเกสรนะคะ นี่ก็เหมือนกันนี่ดอกสีขาว มีตุ่มรอบานรอแตกอีกเพียบเลย นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของ ตุ่มดอก ยิมโนสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ไม่รู้ว่าโอ้อยู่ดีๆน้องก็เป็นเนี่ยค่ะ ฟูๆขึ้นมาเป็นเชื้อราหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ เป็นตุ่มดอกนะคะ ถ้าธรรมดาปกติเขาก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีปุยฟูๆขาวๆนะคะ ธรรมดาแบบนี้ แถมอีกอันหนึ่ง อันนี้คือ แมมชูแมนนะคะกำลังจะให้ดอกเหมือนกัน เริ่มมีตุ่มดอกขึ้นมาแล้วนี่ เขาจะขึ้นรอบหัวเลยค่ะ นี่นะคะ อ่า คลิปนี้ก็มาแชร์ให้ดูแบบนี้นะคะ ตัวอย่างของตุ่มดอกยิมโนที่กำลังจะ ยิมโนที่กำลังจะให้ดอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาผสมเกสรสำหรับมือใหม่ให้ดูกันนะคะ ให้เตรียมพู่กันแบบนี้ถ้าใครมีนะคะ ถ้าใครมี ยิมโนสักสองหัวที่กำลังจะ ดอกกำลังจะบานก็เตรียมพู่กันแบบนี้ไว้นะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ